สวัสดีค่ะ มัมมี่ออนรีวิวของเล่นค่ะ วันนี้มารีวิวตัว รถพวงมาลัยรถหัดขับเนี่ยค่ะ ติดรถเข็นค่ะ ตัวนี้เลยเป็นแบบนี้นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมมีสายแล้วก็มีที่ติด นี่แบบนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยสีส้มใช้ติดรถเข็นนะคะ นี่ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยว่ามีเสียงอะไรบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะคะ ปุ่มลองดูเลยค่ะ start อืม อันนี้ก็จะเป็น เสียงพูด โอเคค่ะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็น go กดค้างไว้จะเป็นการ ขับรถนะคะ ตู้ ปุ่มซ้าย เบรกค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ โอเค โอเค ตรงหน้าปังนะคะ แตร นี่ โอเค โอเคค่ะ ก็พวงมาลัยติดรถเข็น อังปังแมนก็จะมี เสียงประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับพวงมาลัยอังปังแมนที่มีขนาดใหญ่กว่านี้อะค่ะ ลักษณะคล้ายๆกัน ฟังก์ชันอาจจะลดลงมานิดหน่อยนะคะ ก็นี่เลย ขนาดก็ ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอจบการรีวิวพวงมาลัยติดรถเข็นอังปังแมนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ไปเลยค่ะ